อาณาจักรวิกรม กรมดิษฐ์ยก 20,000 ล้านให้สาธารณะ ยก 20,000 ล้านให้สังคม ฉลองวันเกิดยก 20,000 ล้านให้สาธารณะ อาณาจักรวิกรม กรมดิษฐ์ ทุ่มสร้าง 300,000 ไร่ ใหญ่เทียบเท่าสิงคโปร์ การฉลองครบรอบวันเกิดปีที่ 70 ของวิกรม กรมดิษฐ์ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ได้สร้างความฮือฮาให้กับสังคมไทยไม่น้อยเลยทีเดียว หลังสร้างตำนานใหม่ด้วยการประกาศพินัยกรรมที่ระบุว่าจะยกทรัพย์สินส่วนตัวมูลค่าประมาณ 20,000 ล้านบาทให้กับมูลนิธิอมตะ เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะต่อไป นายวิกรม กรมดิษฐ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริษัทอมตะ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน และประธานมูลนิธิอมตะเปิดเผยว่าได้ตัดสินใจมอบทรัพย์สินส่วนตัวในสัดส่วน 95% มูลค่าประมาณ 20,000 ล้านบาทให้กับสาธารณะ ภายใต้การบริหารจัดการของมูลนิธิอมตะ ซึ่งเงินในส่วนนี้จะนำไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ 6-7 โครงการ โดยเฉพาะในเรื่องของทุนการศึกษา และทำหนังสือด้านความรู้ สร้างงานและอาชีพ และรักษาสิ่งแวดล้อมพื้นที่เขาใหญ่ รวมถึงอุทยานต่างๆ การสร้างบุคลากร เช่นการพัฒนาบุคลากรอัจฉริยะ เพื่อมาช่วยในการเดินหน้าโครงการเมืองอัจฉริยะ ทรัพย์สินที่ผมมอบให้มูลนิธิ เช่น คอนโดมิเนียม ปราสาท ที่ดิน และบ้านพักที่เขาใหญ่ รถยนต์ซุปเปอร์คาร์ที่ตนสะสมมานาน เช่น รถยนต์ ลัมโบกินี ปอร์เช่ เฟอร์รารี่ หุ้นที่ถืออยู่ทั้งหมดในบริษัทอมตะ คอร์ปอเรชั่น ผมอายุครบ 70 ปี ใช้เวลาในการสร้างทุกอย่างมาอย่างยากลำบาก เงินในส่วนนี้ เงินส่วนตัวไม่ใช่เงินของครอบครัว ปกติจะลงทุนในหุ้นส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ให้ 99% เพราะจะเหลือเงินส่วนหนึ่งประมาณ 200-300 ล้านบาท เพื่อไว้ลงทุนส่วนตัวอีกเล็กน้อย อย่างการสร้างคฤหาสน์อมตะในพื้นที่ของสนามกอล์ฟอมตะ จังหวัดชลบุรี ซึ่งส่วนนี้ลงทุนไปแล้วกว่า 2,000 ล้านบาท ก็ยังคงลงทุนเพิ่มเรื่อยๆ สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีเงินและเหลือเพียงพอนำมาสู่คือแหล่งที่มาของการสร้างรายได้ คือสังคม อย่างผมคือหารายได้จากประเทศไทย ก็ต้องคืนสู่ประเทศไทย ซึ่งผมได้ประชุมร่วมกับครอบครัวพี่น้องผมเป็นมติเอกฉันท์ในการดำเนินตามประสงค์ของผม สำหรับแผนธุรกิจตนจะถอยบทบาท CEO ในอมตะเพื่อเป็นที่ปรึกษา ซึ่งจะทำหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำดูนโยบาย โดยไม่ลงมาเป็นระดับผู้บริหาร ส่วนด้านงานบริหารทั้งหมด โครงการองค์กรนับจากนี้จะต้องมีตระกูลกรมดิษฐ์นั่งบริหารไม่เกิน 3 คนเท่านั้น และควรผลักดันให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในบอร์ด กำหนดเป้าหมายดูนโยบาย และจะเปิดทางให้กับบุคคลภายนอกเข้ามาเป็น CEO การไม่ยึดติดเรื่องของคนในครอบครัวมานั่งบริหารย่อมดีกว่า โดยสเปคที่ต้องการคืออายุระหว่าง 40-50 ปี คนเก่ง จบด้านวิศวะ สุขภาพดี และต้องมีหลักในการบริหาร ซึ่งขณะนี้ได้แบ่งเค้กส่วนงานต่างๆ ออกเป็นก้อน และรีครูทบุคคลที่ต้องเข้ามาบริการตามเค้กที่แบ่งไว้ ดังนั้นเมื่อ CEO จะเข้ามามีหน้าที่บริหารงานได้เต็มที่ ซึ่งจะทำให้อมตะเติบโตได้ดี ซึ่งความใฝ่ฝันของตน และต้องการความสำเร็จคือการสร้างเมือง Smart City โดยเราร่วมมือกับทาง partner หลายประเทศ อย่างโยโกฮามาประเทศญี่ปุ่น และอมตะเราไม่มีอะไรเลย เราเก่งแค่เรื่องพัฒนาที่ดิน และให้บริการสาธารณูปโภค เราจึงต้องดึงเอา partner มาร่วมทำ Smart City ของอมตะ จะต้องเป็นโมเดลต้นแบบเมืองตัวอย่างให้ได้